สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าด้วยนะครับ พระใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ที่จะเอามา ให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของพระเหรียญสายภูพานด้วยนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานก็ถือว่าห่างหายไปสักพักนะครับ เนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะครับ ขออภัยพี่ๆหลายคนทักไลน์มาโอ้โหนะก็มาถามรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ช่วงนี้นะครับ ชนะจนมาแรงมากนะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นพระที่เพิ่งปลุกเสกในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ถือว่า มีหลายๆรุ่นเลยนะครับ ได้ยินว่ามีเกือบ ยี่สิบ กว่ารุ่นเลยนะครับ ที่ปลุกเสกในวันนั้นก็ถือว่าร้อนแรงนะครับ ชนะจนยังยังไม่ได้เอามานะครับ ตอนนี้เรารอรอพระกระจายก่อนนะครับ <laughs> หลายๆท่านเฝ้ารอนะครับ รอพระกระจายนิดนึงนะครับ ชนะจนนะครับ พยายามเลือกเนื้อสวยๆเนื้องามๆเนาะ เอามาให้ทุกท่านรับชมกัน วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับ ก็คือล็อกเก็ตนะครับ วันนี้โอ้โหนะ นานๆทีน่าจะมีล็อกเก็ตมาให้ดูนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับแนะนำให้เก็บเลยนะครับ รุ่นนี้ทำไมถึง ควรเก็บรุ่นนี้นะครับน่านะครับผมในความเห็นส่วนตัวนะหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างไปนานานะครับ ส่วนตัวมองว่าเลื่อนสมณศักดิ์นี้ ไม่ได้มีทุกปีนะครับ ไม่ได้มีทุกปีก็คือไม่ได้รับการเลื่อนจาก สำนักพระราชวังทุกปีนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับวาระขึ้นอยู่กับอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ ก็นานๆทีเขาจะให้เลื่อน ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์นั้นก็ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ตรงนี้ ก็ล็อกเก็ตตรงนี้ก็จะสร้างขึ้นในวาระตรงนี้นะครับ นี่ก็คือภาพ โบชัวนะครับที่อยู่ข้างหน้านี้ก็จะมีหลายๆแบบเลยนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือแบบเต็มองค์และครึ่งองค์นะครับ หลังปิดเหรียญทองคำโอ้โหแบบนี้ไม่มีนะ <laughs> เอามาไม่ได้นะครับ แพงนะครับ อันนี้ราคาจองอยู่ที่เหรียญละห้า สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้ นะราคาจองนะ อันนี้คือพระออกมานานแล้วนะล็อกเก็ตตัวนี้ออกมานานแล้วนะครับ น่าจะ สักปีแล้วนะครับหรือว่าประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับช่วงของการวาระเลื่อนสมณศักดิ์ก็ออกมา ไล่เลี่ยกับเหรียญเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอ่าอันนี้จะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์หลังปิดเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนี้ราคาจอง ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็แบ็กโรเดียนนะครับแบ็กโรเดียนนี่ก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย แล้วก็ สาม เค นะครับสามกษัตริย์นี่ก็คือ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับก็นี่คือรายการที่สร้างไม่ได้เยอะนะนะครับสร้าง รายการที่หนึ่งนี้เก้าองค์นะครับเนื้อเงินหลังปิดเงินนี่ก็คือแค่ห้าร้อยแล้วก็แบ็กโรเดียมและก็ สามกษัตริย์นี่แค่อย่างละ สองพัน องค์เท่านั้นโอ้โหถือว่าผมก็ถือว่าหายากนะก็อยากให้เก็บนะครับใครที่มีโอกาสได้เก็บรุ่นนี้นะครับนี่ก็คือทีมงานของ PSGA นะครับป๋องสุพรรณการันตีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สังเกตจากจำนวนการสร้างไม่เยอะเลยนะพี่นะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับอยากให้เก็บนะครับ นะอันนี้คือ นะครับโบชัวนะครับมวลสารนะครับนี่ครับก็จะมีเส้นเกษานะครับมวลสารที่อยู่ภายในล็อกเก็ตนะครับมีเส้นเกษานะครับมีเส้นเกษาของเจ้าคุณธงชัยนะครับพลอยทับทิมสยามจากจันทบุรีนะครับโอ้โหนะจำนวนการสร้างนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหนะอันนี้ราคาจองนะครับอันนี้ราคา นะครับอันนี้ก็มาให้ดูนะของผมวันนี้ที่จะมาให้ชมเป็นเป็นเนื้อที่สร้างเยอะหน่อยนะครับก็คือแบ็คโรเดียมก็ถือว่าไม่เยอะนะ สองพัน องค์นะครับก็มันมีแค่นี้นะครับรายการไม่ค่อยเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับสาธยายมาค่อนข้างเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ แนวสไตล์คลิปของช่องของบริษัทสุภพานจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือให้ความรู้ดูข้อมูลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเช่ามั่วอย่างเดียวนะครับสร้างมากสร้างน้อยนี่เลยนะครับนี่ครับจะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นี่ครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะวันนี้เอามาให้ชมด้วยเฉยๆนะครับเหรียญนะครับนี่คือ ล็อกเก็ตเปิดนี่ครับเป็นแบล็กโรเดียมนะครับนี่ครับ ถุงซีลยังซีลไว้เลยนี่เลยนะครับโอ้โหยังซีลไว้เลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับในวาระของเลื่อนสมณศักดิ์อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับวาระเลื่อนสมณศักดิ์ไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้มีทุกปีนะครับ อาจจะแตกต่างจาก เจริญพรหรือว่า ไตรมาสแบบนี้นะครับที่จะออกหลังช่วงหลังออกพรรษาแต่เลื่อนสมณศักดิ์นี้คือจะต้องได้รับ การเลื่อนนะครับจากสำนักพระราชวังนี่เลยนะครับโอ้โหนะ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ครับจะเป็นเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับ มีการนี่ครับอายุยืนด้านบนนะครับด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับ พัดยศโอ้โหจะมัวนิดนึงนะครับจะดูยากนิดนึงนะครับแบล็กโรเดียมนะครับมีการต่อโค้ดฝั่งซ้ายมือแล้วก็มีหมายเลขนะครับหนึ่งสองแปดเจ็ดนะของผมนะ พื้นด้านหลังจะเป็นเส้นนิดนึงนะครับพื้นด้านหลังของล็อกเก็ตนะครับนี่ครับเป็นเส้น รุ่นนี้ยังไม่มีปลอมนะครับยังไม่ปลอมนะครับเพราะว่าหาค่อนข้างยากเลยนะครับก็ ความนิยมก็สูงพอสมควรนะครับเฉพาะราคาจองก็ สามพันห้าร้อย แล้ว ผมนี่ไม่รู้แบ่งเท่าไหร่ผมแบ่งให้ลูกค้าอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาของหายากเลยนะผมว่าเป็นของหายากเลยนะครับที่เอามาให้ชมวันนี้ในวาระของเลื่อนสมณศักดิ์อย่างที่ผมบอกนะผมเห็นหลายๆเกจินะที่ผ่านมาโอ้โหนะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ วาระเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญของท่านเนี่ยโอ้โหนะแรงมากนะครับหมายถึงเหรียญที่อยู่ในยุคที่ทันหลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็ทันนะครับนี่เราอยู่ในยุคที่ทันนะครับดังนั้นก็ต้องรีบหน่อยเนาะเผื่อใครสนใจเช่าหาบูชาก็ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะผมก็ทยอยเอามานะครับก็อยากได้มานะครับเก็บของหายากนิดนึงนะครับนี่ครับ Black Rhodium นะครับราคาจองนี่ สามพันห้าร้อย แน่นอนครับ เช่าหาก็ต้องมีราคาบวกอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าเพราะผมก็ไม่ได้จองนี่ครับกล่องก็ยังมีกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ นี่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับในวาระนี้นะครับก็มีกล่องเดิมๆแล้วก็ กล่องตลับตัวนี้ด้วยนะครับมีกล่องซองของตัวนี้ด้วยกล่องแดงมันจะมีกล่องแบบสีน้ำเงินอีกนะที่ผมเห็นของเขานะอ่าอันนี้ก็มีล็อกเก็ตนะก็จะมีในในในวาระเดียวกันก็จะมีเหรียญด้วยวันนี้พอดีมีเหลือเหรียญอยู่นะครับเหรียญก็เหลือนะครับก็เลยเอามาให้ชมนะครับโอ้โหอันนี้ นะเอามาให้ชมประกอบกันด้วยโอ้โหอันนี้ อ๋ออันนี้ตัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญวาระเลื่อนสมณศักดิ์ก็จะมีสองพิมพ์นะครับมีพิมพ์เสมานะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินพิมพ์เสมานะครับอันนี้สวยนะเนื้อเงินลงยาแดงเลยนะครับกริบๆนะตอนนี้ยังพอหาเก็บได้นะแต่ผมว่าอีกสักพักนะครับวาระเลื่อนสมณศักดิ์อย่างที่ผมบอกนะถ้าหลวงพ่ออยู่สร้างวันไหนนี่โอ้โหนะตามหากันให้วุ่นเลยนะครับนี่ครับเนื้อเงินนี่ครับต่อโค้ดงองูนะครับนี่ครับใสๆขาวๆเลยนะครับ เนื้อเงินก็สวยๆนะครับพิมพ์เสมา จะราคาเบากว่าพิมพ์รูปไข่นะ อันนี้พิมพ์รูปไข่ก็ถือว่าเป็นเนื้อหายากนิดนึงนะครับนี่เป็นเนื้อนวะนะครับนี่ครับ ดำๆนี้ไม่ใช่คราบอะไรนะครับเป็นคราบของพิมพ์ของ โรงพิมพ์นะครับนี่ครับจมูกไม่ได้โดนนะครับนี่ดูดีๆนะครับไม่ได้โดนไม่ได้ยุบไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นคราบเฉยๆนะครับอันนี้ถือว่าไม่ใช่ตำหนินะครับเพราะเป็นคราบจาก เครื่องลงยาจีวรด้านหลังก็ลงยาพัดอีกโอ้โหสวยมากครับเนื้อนวะนะครับนี่ครับนอก นวะก็จะต่อโค้ดนอหนูนะ ต่อโค้ดนอหนูนะครับ นี่ครับฝั่ง ซ้ายมือนะครับนี่นวนะครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับนี่ครับนวนะครับหลังก็จะเป็นพัดยศแล้วก็ต่อหมายเลขโค้ดนะครับหมายเลขโค้ด ของรุ่นนี้นะครับนี่จะมีคราบอาจจะมีคราบบ้างนะอันนี้ก็เป็นธรรมดาของนวะเนาะเราถือว่านวะนี่ยิ่งเข้มยิ่งดำนี่ยิ่งสวยนะครับอ่าหรือใครสนใจเหรียญก็แบ่งทุกทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญเสมานะครับวาระเดียวกันนะครับอ่าถ้าเป็นเหรียญนี่วาระนี้จะมีอยู่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์รูปไข่และพิมพ์เสมาแล้วก็มีล็อกเก็ตด้วยนะครับล็อกเก็ตผมก็ให้ข้อมูลไปเบื้องต้นคลิปแล้วว่ามีประเภทไหนราคาอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น ล็อกเก็ตวาระเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลังแบ็คโรเดียมอ่าหลังชุบแบ็คโรเดียมนะครับก็ถือว่าสวยๆนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันก็อย่าลืมนะครับท่านใดต้องการเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือว่า จะโทรมาก็ได้นะครับใครไม่ได้เล่นไลน์บางคนก็เล่นแต่เฟซบางคนก็ไม่ได้เล่นอะไรก็โทรมาได้หรือบางคนไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ก็โทรมาได้เฟซน้องถามว่ามีไม่มีแต่ว่าส่วนมากน้องจะเล่นพระเก่านะครับผมผมจะเล่นพระเก่าเป็นหลักนะครับ Facebook ผมเลยไม่อยากให้ไปติดตามมากเพราะผมจะโพสต์แต่พระเก่าถ้า Facebook นะครับอ่าพระใหม่ผมจะนี่นะครับจะเป็นช่อง YouTube เป็นหลักเลยนะครับพระเก่าก็จะเอามาลงบ้างนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชาสายหลวงพ่อพัฒน์นี่ก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นเนาะเจริญพรสามนะครับเจริญพรสามเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้นะครับแบบลุ้นเนื้อก็ยังมีนะเลื่อนสมณศักดิ์นี่เดี๋ยวผมเอาดูให้ดูแป๊บนึงนะพี่ นะครับวาระเลื่อนสมณศักดิ์นะครับใครสนใจแบบลุ้นเนื้อนะครับอยากเอาไปลุ้นเองนี่ยังซีลเดิมๆนะครับนี่โอ้โหนะเป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยผมเช่าเก็บไว้เลยนะครับผมคิดว่าวาระค่อนข้างดีนะครับนี่ครับก็มีน่าจะสิบกว่าเหรียญนะครับก็ราคาเบาๆนะถ้ายังไม่แกะซีลก็ไปลุ้นเนื้อเองนะครับว่าจะได้พิมพ์ในเนื้ออะไรนะครับนี่ครับก็มีแบ่งปันเหมือนกันนะครับหรือใครชอบแบบดูเลยเห็นเลย <laughs> ชอบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับก็ชอบแบบไหนก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสุพรรณนะครับขออภัยด้วยในบางครั้งที่คลิปอาจจะห่างหายไปบ้างนะพี่ๆนะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่ายังทักทายกันในไลน์ในการโทรได้เหมือนเดิมนะครับก็ทักทายมาได้แต่ช่วงของการทำคลิปน้องถ้ามีเวลาน้อยก็ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็จะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับใกล้ปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ